โอ้เฮ้ยสวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของผมเอง การทำอาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่เนี่ย ก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะครับ แค่ปลูกข้าว รดน้ำ เก็บเกี่ยว แค่นี้เราก็ได้ค่าตอบแทนแล้วครับ ชีวิตอันแสนสงบแบบนี้มันหาได้ยากมากเลยนะครับผม บรรยากาศดีๆ ใครๆก็ชอบ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย นี่นายยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ย ไม่ใช่ว่านายควรที่จะไปทำฟาร์มเหรอ ตื่นเดี๋ยวนี้นะ เร็วเข้า อ่า ในที่สุดนายก็ตื่นสักที อย่ามัวเสียเวลาแล้วก็ไปทำฟาร์มได้แล้ว อันนี้ อันนี้คือเมล็ดนะ ถ้าจะหยิบขึ้นมาก็กด F ด้วย เดี๋ยวฉันจะไปรอนายข้างนอกก็แล้วกัน โอ้เฮ้ย สวัสดีฮะ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งเลยนะ ผมอามเอง และนี่ก็คือ Pumpkin Panic เป็นเกมทำฟาร์มสุดแสนจะน่ารักที่ใครหลายๆคนก็เล่นได้ ทำไมนั่นเหรอ เพราะมันฟรียังไงเล่า โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เก็บเมล็ด แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า ตรงนี้แหละ การที่นายจะปลูกมันได้นะนายจะต้องกดตัว F นะ แล้วก็กด Space Bar เพื่อรดน้ำให้แก่มันนะ โอเคครับ จัดไปเลยครับท่านอีกา ว่าแต่ผมคุยกับอีกาได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากนายต้องการเติมน้ำแล้วก็ก็เดินลงไปด้านล่างนะ มันมีบ่อน้ำอยู่ ต้องกด F ค้างเพื่อที่จะเติมน้ำอะนะ รับเรื่องครับผม ไหนไหนเติมน้ำ หลังจากนั้นผมก็ทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ รดน้ำต้นไม้ เติมน้ำ แล้วก็พืชโต ถ้านายอยากจะอัปเกรดเครื่องมือของนาย หรือว่าจะซื้อทรัพยากรใหม่ๆ นายก็สามารถทำมันที่โต๊ะเครื่องมือในบ้านของนายได้เลย เหมือนมันจะโตแล้วนะ โอเค ทีนี้ปลูกเพิ่มสิครับรออะไรอะ แล้วก็นะ นายสามารถใช้ตะเกียงได้โดยการกด R แต่ว่านายต้องใช้มันอย่างประหยัดล่ะ ขอบคุณมากครับ นี่ไงตะเกียง ระหว่างที่ผมกำลังเพลิดเพลินในการทำฟาร์มอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆเกิดขึ้น เอ๊ะ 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 นั่นเสียงอะไรอ่ะ นายต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็นายควรที่จะซ่อนด้วยนะ ตอนนี้กดชิปเพื่อวิ่งได้เลย อ่าวิ่งเข้าบ้านแล้ว อุ้ย อุ้ย เสียง โอ้โห อุ้ย <laughs> มีเคาะประตูด้วย ด้วยความที่ชะล่าใจผมคิดว่ามันไปแล้ว ผมก็เลยเดินออกมาข้างนอกบ้าน เฮ้ยเหี้ยจะไป โอเค งั้นเรามาเริ่มกันใหม่ ปลูกพืช รดน้ำ จากนั้นก็เติมน้ำ แล้วก็รดน้ำอีก แล้วก็เติมน้ำอีก แล้วก็รดน้ำอีก แล้วก็เติมน้ำอีก พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยว ทำแบบนี้จนกว่าเราจะรวย จะได้เอาเงินไปอัปเกรด ถ้าหากได้ยินเสียงเจ้านี่มา ก็แค่วิ่งเข้าไปหลบในบ้าน ใช่แล้วครับ ผมตั้งชื่อเจ้าหมอนี่ว่าเจ้านี่ ก็เพราะว่าเวลามันมาทีไรเนี่ยเราจำเป็นต้องมาแอบในบ้าน แล้วทำตัวเงียบๆจนกว่ามันจะไป ระหว่างที่ผมกำลังรอเจ้านี่ไปนั่นเอง ผมก็ได้มาช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆว่าจะอัปเกรดของ สิ่งที่ผมเลือกอย่างแรกเลยก็คือความจุของถังน้ำที่จะใส่น้ำได้มากขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งคือ เพิ่มมูลค่าของผลผลิตของเราให้มากขึ้น หลังจากคิดว่าเจ้านี่ไปแล้วก็เดินออกมาเพื่อเก็บผลผลิต เพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมดนี้ไปซื้อคอมใหม่อ่ะไม่ใช่ละ แล้วก็ใช้ชีวิตวนไปเรื่อยๆ ปลูกพืช เติมน้ำหน่อยแต่ครั้งนี้นานหน่อยเพราะว่าผมซื้อความจุน้ำมาเมื่อตะกี้นี้ จึงทำให้เติมน้ำนานขึ้นเพราะว่าถังผมใหญ่ขึ้นยังไงล่ะ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าพืชจะโต ระหว่างที่ผมกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของผมอยู่นั่นเอง ก็เกิดสิ่งนี้ขึ้น เฮ้ย ตะเกียงหมด ใช่แหละครับ น้ำมันตะเกียงผมหมดอะนะ ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ว่าขีดสีเหลืองด้านขวาล่างนั่นคืออะไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว การจะเพิ่มน้ำมันตะเกียงนั้นก็ไม่ยากครับ โอ้ยี่สิบสี่เลย ผมตัดสินใจอัพรองเท้าเพื่อทำให้วิ่งไวขึ้น แล้วก็ refill น้ำจากบ่อให้เร็วขึ้น บวกกับเพิ่มมูลค่าของผลผลิต แต่เดี๋ยวก่อนกุญแจสีแดงตรงนี้มันน่าสนใจมากเลย ผมเลยซื้อกุญแจมา ปรากฏว่ามันมีเมล็ดให้ผมซื้อเพิ่ม เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า red seed มันคือเมล็ดของกะหล่ำปีสีม่วงที่สามารถโตในป่าคิรินลิงเท่านั้น ก่อนที่ผมจะไปปลูก red seed มีบางอย่างเกิดขึ้น เฮ้ย อุ้ย อะไร โอ้สะดุ้ง สะดุ้งหมดเลย เครียดเลย คนบ้าอะไรวะตกใจอีกา พอจะปลูก red seed ผมก็กลับได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคย เวละ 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 กลับเข้าบ้านกลับบ้าน ด้วยความที่เจ็บไม่จำหรือขยันเกินไปก็ไม่รู้ ผมก็เดินออกไปข้างนอกเพราะคิดว่ามันไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง ไปยัง อย่าโกหกกันอีกนะ แม่เบอร์ก็แตกแตกเออรอบที่สามแล้ว ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ดังนั้นผมจำเป็นต้องศึกษาว่าอะไรคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเจ้านี่ไปแล้ว ไม่เอ้ยยังไม่ไป เราจะรู้ได้ไงว่าเขาไปแล้ววะ ใช่แล้วล่ะครับ เสียงอันน่าไม่ไว้วางใจตะกี้นี้ คือเสียงที่บ่งบอกว่าเจ้านี่ได้ออกจากฟาร์มเราไปแล้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตในการทำฟาร์มอย่างสงบสุขของผมต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเจ้านี่มาก็แค่วิ่งเข้าไปหลบในบ้าน แล้วก็รอจนกว่าเจ้านี่จะไปนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว พอผมเดินออกมานอกบ้านผมก็สังเกตเห็นบางอย่าง มันคือโน้ตที่ติดไว้หน้าบ้านผม เขียนบอกไว้ว่าให้ตามหาเพลงของฉัน มันดูไม่น่าไว้วางใจสุดๆเลยล่ะ ผมเพลิดเพลินในการทำฟาร์มไปอย่างมากจนกระทั่งฟ้าได้มืด ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนอันตรายมากแค่ไหน ผมเลยวิ่งเข้าไปในบ้าน เพื่อหวังว่าจะนอนเพื่อข้ามวัน แต่ว่าเกมนี้มันนอนไม่ได้ครับ ตัวเอกเรานี่ขยันทำฟาร์ม หามรุ่งหามค่ำกันทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เสียงเพลง อุ้ย อย่างที่เห็นล่ะครับ ผมเจอตัวตลกที่ไม่ตลก เขาหยิบยื่นลูกโป่งให้กับผม มันเลยทำให้ผมคิดว่าต่อจากนี้เมื่อผมได้ยินเสียงเพลงของเขา ผมจำเป็นต้องออกตามหาเขา ไม่งั้นเรื่องร้ายๆอาจจะเกิดขึ้นกับผมอย่างแน่นอน เฮ้ย เสียงเพลง แล้วก็ระหว่างคืน เสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงเดินตามหาเขา โอ้โอเค โอเค เอาไป เอาไปนะ เอาไปนะ แต่ทุกคนเห็นนั่นไหมครับ นั่นไม่ใช่ตัวที่ผมเจอตั้งแต่แรก ตัวนี้สีน้ำเงินแถมยังร้องไห้อีก เช้าแล้ว เช้าแล้ว วู้ ในที่สุดฟ้าก็สว่างสักที ผมเล่นทำฟาร์มทั้งวันทั้งคืน แต่ร่างกายผมกลับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าอะไรเลย เพราะผมคือฟักทองยังไงล่ะครับ เช้าที่สดใสที่เหมาะสำหรับกับการทำฟาร์มกับกวางตัวหนึ่งเอ๊ะอะอะไรนะ กวางกวางเหรอ ว่าไงกวางน้อย
Hello.
ทำไมมันเดินมาหากูอย่างนี้วะเนี่ย รู้สึกไม่ชอบมาพากล แล้วก็รู้สึกแปลกๆกับเรื่องตรงนี้ฮัลโหล นาย อุ้ย อะไร เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลยอะ ผม ผมรู้สึกไม่ดีกับกวางตัวนี้เลยวะ ใช่แล้วครับ Spider Sense ของผมบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆกับกวางตัวนี้
Wait a second.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อะไรวะเนี่ย เริ่มใหม่ ทำฟาร์ม รดน้ำ เติมน้ำ เก็บผลผลิต เล่นซ่อนแอบกับเจ้านี่ ทำวนไปอยู่อย่างนั้นจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดพัก เฮ้ย อะไรวะน่ะ คือผมแค่ตกใจนิดหน่อยเองอะ นิดหน่อยจริงๆนะ นี่แอบขำอยู่ใช่ไหมเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังเล่นซ่อนแอบกับเจ้านี่นั่นเอง ผมก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างภายในบ้าน ทำไมเทียนดับไปหนึ่งอันอ่ะ ใช่แล้วล่ะครับ เทียนมันดับไปหนึ่งเล่ม แต่ผมรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ถ้าหากดับหมดจะเป็นยังไง โอเคหนุ่ม โอเคหนุ่ม โอเคเอาไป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 ทำงานไปทำงานละอู้เช้าพอดี <laughs> และผมก็ได้คำตอบว่าหากผมอยู่ในบ้านนานเกินไป จนเทียนดับสามเล่มจะทำให้เกิดเงาปริศนาขึ้นมา เงานั้นผมเรียกว่าเงาขี้เกียจ และระหว่างที่ผมกำลังไล่เก็บกิ่งไม้ใบหญ้าเพื่อเอาไปขายนั่นเอง ผมก็ได้เจอสิ่งมีชีวิตที่ผมไม่อยากจะเข้าใกล้ กวางยังไงล่ะ โอ้เกินอูฟูจัดจัดเรามีอยู่สี่เหรียญเราซื้อสีอะไรดี สีดำไหม อีนี่แหละสีประจำตัว ระหว่างที่ผมกำลังช้อปปิ้งอย่างเพลิดเพลินนั่นเองก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แม่งเอ้ยโอ้โหอะไรเกือบแล้วกู โหมาดักหน้าบ้านแบบนี้ไม่ได้นะเอาจริง
กวางยังไม่ทันเดินออกจากบ้านไกลเทียนเล่มที่สองก็ดับลงแล้ว หลายคนมักบอกว่าในโชคร้ายมักจะมีโชคดีอยู่แต่ของผมเนี่ยโชคร้ายเป็นโชคร้ายสุดๆเลยล่ะ
โหเจ้านี่มา วิ่ง เฮ้ย โหเฮ้ยเดี๋ยวเทียนดับอย่างไวเลย ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย รีบไปเลย เอ้ยมึงมันอยู่แบบนี้ไม่ได้ดิโกง ชิปหายละ แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยยากเหลือเกินเอีย
เอาละคลิปก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ ผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์อื่นๆของผม ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากใครอยากจะให้ผมเล่นเกมนี้ให้จบ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ด้านล่างนะครับ อะไรอ่ะทำไมยังไม่ไปกันอีกอ่ะ ที่จริงลิงก์โหลดเกมเนี่ย มันอยู่ใต้คำอธิบายตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับ ใช่แล้วล่ะ คุณโดนผมหลอกแล้วยังไงล่ะ ถ้าหากใครยังโหลดเกมไม่เป็นผมทำคลิปสอนโหลดเอาไว้แล้วนะครับ สามารถกดได้ตามลูกศรตรงนี้เลย ถ้างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บุยบุย